ไปเฟยโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับ
Cold Brew Cool Club ยังไงครับไปร่วมกับเขาได้ยังไง
เราก่อนเลย
โอ้ครับผมจริงๆดีใจมากๆครับที่ทางช้าง Cold Brew Cool Club ให้เกียรติให้โอกาสพวกผมนะครับทั้งผมกับพี่เฟยเลยเป็นพรีเซนเตอร์นะครับกับแคมเปญเปิดโลกความชิลให้
ครับ
cool กับช้าง Cold Brew Cool Club
ครับ
จริงๆรู้สึกว่าก็แคมเปญนี้เหมาะกับพวกเรามากนะ
ใช่เหมาะมากรู้สึกว่าแบบ ก็ขอบคุณนะที่เลือกเราสองคน เพราะว่าหนึ่งคือเราสองคนมันชอบแบบว่าชอบอะไรที่คล้าย ๆ กันชอบไปเที่ยวชอบแคมป์อะไรอย่างเงี้ยชิลๆไปด้วยกันอยู่แล้ว
ก็ตรงกับคอนเซ็ปต์มาก
ใช่แล้วอยู่ด้วยกันมานานครับร่วมแบบ
ๆร่วมทุกข์ร่วมสุข
ใช่
ทุกหยาดเหงื่อที่เสียไปในการทำงาน
ฮะ
ไม่รู้
ใช่
จริงมัน joy ขนาดไหนกับการทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งกับคุณเฟยกับคุณไบร์ท
ดีมากครับเหมือนเราได้กลับไปคือผมเคยทำรายการท่องเที่ยวด้วยกันมาที่รายการโตแล้วแล้วเหมือนได้กลับไปมีบรรยากาศชิลๆแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งตอนที่ถ่ายเพราะว่าที่เราไปถ่ายสวยมากเลย
ใช่คือบรรยากาศมันชิลมันเหมือนแบบว่าได้ย้อนแบบย้อนอดีตไปในช่วงที่เราถ่ายรายการด้วยกัน แล้วมันแบบ มันดีบรรยากาศมันดีไปหมดเลยอะชอบมากขอบคุณมากครับที่ได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้ง
ไปจอยกับพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปด้วย
ใช่แคมเปญครับ
แคมเปญครับเป็นไงแคมเปญนี้ที่ไปจอยกับเขา
พูดไม่ทันครับ
ไม่ทัน
หาช่องไฟไม่ได้เหรอครับพี่ไบร์ท
คือนั่งตอนถ่ายรายการคือผมสองคนนั่งขำอย่างเดียว
เน้นโชว์
นั่งยิ้มอย่างเดียวเพราะเขาสองคนก็จะใส่กันเต็มๆเลยสนุกมาก
เขาไม่ทันเหรอ
โอ้
ทันขำอย่างเดียวครับ
เออมีเรื่องอะไรแบบไปแชร์ในวันนั้นบ้างไหมคะ
อ๋อก็ส่วนใหญ่ก็จะเล่าแบบไอ้พวกเวลาเราไปตั้งแคมป์กันเวลาเราไปชิลไปท่องเที่ยวที่ต่างๆอะไรเงี้ย
ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยผมจะพยายามนัดกับมันสองคนว่าแบบ
เออ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะอะไรเงี้ยไปพยายามจะหาเวลาว่างให้ตรงกันตลอด
พี่เฟยประสบการณ์น่าจะเยอะมากๆ
ไปเที่ยวเหรอ
กัน
มันมีอะไรนอกจากเรื่องเที่ยวเหรอครับ
ไม่หมายถึงว่าไปเที่ยวแบบไปแคมป์ไง ไปบ่อยก็ไปบ่อยแล้วชอบธรรมชาติอยู่แล้วใช่ก็จะพาน้องไปด้วย
น้องเป็นไงน้องไม่สัมผัสธรรมชาติแล้วเป็นไง
ชอบครับชอบคือจริงๆชอบตั้งแต่ช่วงได้ทำรายการแล้ว แล้วก็ยังคุยกันเลยว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเนี่ยภายในปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยมีโอกาสอยากจะล็อกคิวไว้เลยเราอยากจะไป
ใช่
เที่ยวกันแบบนี้ในระดับที่เลย
ใช่ว่าคุยกันว่าแบบเดี๋ยวเราต้องรีบล็อกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวคิวจะไม่ได้ คิดว่าน่าจะเป็นปีหน้าเลย
เออแผนเอออ่ะฝาก
แคมเปญนี้เลยค่ะ
ครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับช้าง Cold Brew Cool Club ฝากเอาใหม่ครับฝากด้วยนะครับแคมเปญนี้ครับเปิดโลกความชิลให้ cool กับช้าง Cold Brew Cool Club ครับ
ครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามแคมเปญนี้กันไปยาวๆนะครับ ปีนี้อะไรต่างๆของช้าง Cold Brew Cool Club เนี่ยสนุกมากแน่ๆนะครับฝากกดไลค์เพจช้าง Cold Brew Cool Club ไว้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ยังมีกิจกรรมด้วยตอนนี้นะครับ
ใช่
มีแจกแก้วชื่ออะไรนะครับ
ช้าง Cold Brew Cool Club X Stanley ครับผมก็มีแจกการแก้วดีมากอยากให้ได้กันนะครับ
ครับผมก็ติดตามรายละเอียดได้ทางเพจครับ
แก้ว
โอเคนะ
เลิศมาก
พี่ไบร์ท Burberry ล่าสุดค่ะ
ไม่ใช่ Burberry ค่ะไป Burberry มาเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีมากเลยครับคือครั้งนี้ตื่นเต้นน้อยลงผมตื่นเต้นน้อยลงครั้งที่แล้วเราไปเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างข้างในอะไรเงี้ยเราไม่เคยแต่ว่าครั้งนี้เราเริ่มรู้ว่าแบบ flow มันเป็นยังไงในงานอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ดีขึ้นและคิดว่าครั้งหน้าก็น่าจะดีขึ้นอีก
เออมีมันหวือหวาไหมคะ มีช่างภาพเรียกชื่อเราไหม Bye bye this way
นึกออก
ไป this way
เขาก็จำชื่อได้ครับ
เออเออเออเป็นไงบ้างอ่ะวันถือว่าได้ไปแบบพบเจอแบบหลาย ๆ คนเซเลบด้วย
ใช่ครับก็มีเซเลบมาร่วมงานเยอะเลยครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็จริง ๆ เหมือนทางงานเขาก็อยากจะให้เกียรติด้วยความที่เป็นคอลเลกชันแรกของคุณดานเนลลีด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะอยากให้โฟกัสไปที่ตัวเสื้อผ้าตัวคอลเลกชันอย่างเดียวซึ่งผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมาก
แล้วมีโอกาสได้เก็บเกี่ยวอะไรกลับมาบ้างบ้าง
ๆครับเก็บเกี่ยวโอ้เสื้อผ้าครับช้อปปิ้ง
ชอบไปเยอะไหม
ช็อปเยอะครับเป็นทริปที่สนุกมากๆอีกทริปหนึงเลยเพราะว่าได้มีโอกาสพาคุณแม่ไปด้วยพาแม่ไปนั่งที่ front row ด้วย
แล้วก็พาคุณแม่ไปดูฟุตบอลด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็ไปกระเตงกันไปสองคนที่เลย
ได้ถาม feel คุณแม่บ้างไหมครับคุณแม่รู้สึกไงบ้างตอนที่เราเห็นเราเดินอย่างเงี้ย
เขาก็ยิ้ม
เออ
เขา happy ครับเขา happy เขาน่าจะภูมิใจแหละ
หรือว่านานๆครั้งไม่ใช่ไหมมีโอกาสได้ไปเที่ยว
โอ้นานครับคือ
เอานะ
คือผมคุยกับแม่มาพักหนึ่งแล้วว่าเอ้ยอยากถ้าเราแบบมีโอกาสอะไรเงี้ยเดี๋ยวไบร์ทจะพาไปเที่ยวนะ แต่สุดท้ายแล้วงานมันแน่นจริงๆก็เลยรู้สึกว่า เอองั้นตอนเราทำงานก็พกแม่ไปด้วยเลย
พกแม่ไปด้วยเลย
พกแม่ไปด้วยเลย
พกใส่กระเป๋า
อ่ะพี่ไบร์ทจ๋า
ขออนุญาต
ถามถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนาะคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมาว่าแบบเออแบบเรากินขนมหรืองานช้าอะไรเงี้ยเราอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมจากที่แกรมมี่ชี้แจงไหมคะ
ผมว่าจริงๆผมเรียกว่าผมขอโทษแล้วกันครับที่แบบว่าอาจจะชิลไปหน่อยคือตอนนั้นเราไม่ทราบจริงๆว่าเราไม่ทราบจริงๆว่าเขาแบบบันทึกภาพอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็
เขาที่พูดได้
เท่าที่พูดได้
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 เท่าที่พูดได้ค่ะเอาตามที่สะดวก
ก็ขอโทษที่อาจจะแหมช้างโคบูคุกครับผมว่าชิว
เออ
เขายังไม่ถ่ายการต่อนะครับ
นะครับขอบ
ขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยว
อ่ะถ่ายรูปกันทั้งนั้น